จิตวิญญาณของอาร์เจนตินากลับมาแล้วใน Ultimate Team นะครับทุกคน Evo Free Diego Maradona คุณสามารถจะ Evo ตั้งแต่ Maradona 77 ไปจนถึงเรตติ้ง 89 ด้วยนะครับ คุณยังสามารถเลือกใช้มาราโดน่ากองหน้ากองกลางหรือว่าปีกเพื่อรับ Playstyle Plus รวมถึงทำ Evo El Pibe de Oro ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดเป็นเรตติ้ง 92 พร้อม Finesse Plus Playstyle my G โอ้โห ยิ่งใหญ่สุดๆ โบเดียโกดีม จิตวิญญาณของอาร์เจนตินา GRASSROOT GREATS The Ground Up เล่น 3 เกม ยิง 2 ประตู 5 นัด ชนะ 7 เกม เก็บ 2 clean sheet จะได้เป็น Two of Five Max 89 GRASSROOT GREATS เฮ้ย มันแจก GRASSROOT GREATS กันอย่างนี้เลยเหรอวะโบ แล้วก็ให้ทำแค่ 3 หัวข้อเท่านั้นนะครับ my G เอาวันนี้เราจัดดีวะโบใช่ปะวันนี้เราจัดหน่อยปะผมทำ SBC เมื่อวานเก็บไว้แล้วผมยังไม่ได้เปิดแพ็คไว้โบ ผมมี 3 ใน 10 83 บวก PP โบ มาราโดน่า 96 อยู่ในนี้ my G บอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อน รู้หรือไม่ 40%ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์ กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you เสีย 500,000 เพื่อนเปิดได้มาราโดน่า 96 ตัว 15M ไหมนะโบ แชทใช้ว่าทฤษฎีนี้จริงไหมโบ ถ้าเรายอมจ่ายเงิน 500,000 เนี่ย เพื่อเป็นการเปิดรับโอกาสในการเปิดได้มาราโดน่า 96 โอกาสมากขึ้น จริงไหมโบ ที่คุณวางไปแล้วอ่ะเดียโก้ดรีมอ่ะ วางไปแล้ว500,000ปึ้งอ่ะ แล้วคิดดูดิ มาราโดน่า9มาราโดน่า96 มันแล้วมันมาแง่โบมันคือพรหมลิขิตนะเว้ย มันอยู่กับโบตั้ง 59 วัน my G โบมีเวลาอีกตั้ง 60 วันโบโบ แอนตี้ไวเปอร์บอกจริง ใช่ไหมแล้วช่องแชททำมันไหนกันน่ะ มันมี Incisive ใช่ไหมมี Incisive ใช่ไหมโบ มี Power Shot แล้วก็มี Take Dip โบเล็งกันไหนกันน่ะ ส่วนตัวผมอะผมตัด Power Shot ทิ้งก่อนเลยโบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นตัว Take Dip อะมันก็ยืน Center Mid ได้เหมือนกันนะเว้ย มันก็ยืน CAM ได้เหมือนกันนะเว้ย my G ผมคิดว่าผมจะไป น่าจะไป Take Diff ว่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะไป Take Diff เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่า Take Diff มันดีกว่าอย่างอื่นนะเว้ย ผมแค่ประเมินว่าตัวเองอะว่าตัวผมเองอะผมแค่ประเมินว่าตัวผมเองอะใช้ Incisive กับ Power Shot ได้ไม่คุ้มเท่ากับ Take Diff อะผมรู้สึกก็แบบเออมี Take Diff มันยังแบบเล่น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 ข้างๆได้หรือเล่นตรงกลางก็ยังพอเล่นได้ไงโบ มันก็ยังพอได้อยู่นึกออกปะ coin ที่ผมหามา500,000อะผมก็รู้สึกแบบว่าผมเสียดายเหมือนกันนะเว้ยโบ พี่ต้องเสีย coin 500,000ไปหรือว่าผมจะเติม1,000ดีป่ะโบ โบว่าไงดี ถ้าเกิดผมเติม FC Point 1,000เพื่อทำมาราน่าโบโบให้อภัยผมปะหยอกโบหยอกไม่เติมหรอก my G 500,000ก็500,000สิวะ แล้วก็มีเอ็นโกโลกองเต้เฮ้ยโบ นี่มัน automatic complete ปะแบบนี้ automatic complete ปะโบ เอ้ย เอ็งโกโลกองเต้สำหรับผมนะเว้ย วินาทีที่ผมเห็นการ์ดใบนี้เข้ามาในเกมนะเว้ยโบ 4 star 4 star ทุกคน ยืนกลางธรรมดากลางรับได้ ยืนCDM ได้ปกติใช่ไหมโบ Dribbling insane นะ Defense โคตรโหด Physical โอเค ความเร็วดีมากสำหรับกองกลาง แล้วก็มีการ boost chemistry ใช่ไหมโบ ผมบอกเลยนะเว้ยโบ เก่งไม่เก่งไม่รู้มาถามว่าพี่ครับ พี่เลือกทำ SBC จากอะไร พี่มีเวล่าอยู่แล้ว พี่มีไกเทโดอีโว พี่มีซีดงซีดานยืนกลางอยู่แล้ว พี่ทำทำไม แชท นี่คือสิ่งที่เราถามหาในเกมวันนี้โบ เอ็งโกโลกองเต้บังคับสมบูรณ์วันนี้ไมจี เอ็งโกโลกองเต้บังคับทำสำหรับผมไหม No matter what โบโบ auto complete อุสมันเดมเบเล่โอเค insane ดี แต่ว่าไม่มี passion โบ ตอยคอฟทุกคนตอยคอฟ skill move 5 เท้าซ้าย take dribbling กองหน้านะครับโบ เดี๋ยวผมก็ยังมีเอ็มปัปเป้ ผมยังมีใครอีกอะมาราโดน่าอยู่อะโบ ผมคิดว่าตอยคอฟผมก็ไม่ได้มี passion เท่าไหร่กับบัลแกเรีย หรือว่าตำนานบาร์เซโลนาคนนี้นะครับไมจีถ้าเกิดผมจำไม่ผิดใช่ไหมตำนานบาซ่าใช่ไหมโบ ไม่ได้มี passion มากกว่าแต่ว่าเป็นการ์ดที่ดีนะโบ Grassroots Grind ว้าว Grassroots Grind ให้เราใส่บรอนซ์อะไรก็ได้ 11 ใบ แล้ว Grassroots Grind มันให้อะไรกับเราโบ ให้ 6 common กับ 3 rare ให้ทำ50 ครั้ง refresh 10 ชั่วโมง อันนี้หมายความว่าไง อันนี้ไอ้ Grassroots Grind นี่คือ ให้ทำวันละ 50 ครั้งก็ได้เหรอ หรือว่าให้ทำ50 ครั้ง วันละ 50 ครั้ง ผมบอกให้ว่านี่คือ The New Exchange เลย ทองแดงวันละ 50 แล้วโบทำถึงกันไหมเนี่ย การ์ดทองแดงโบไม่หมดเหรอโบต้องใช้การ์ดทองแดงวันละเท่าไหร่ 11คูณ5 50 550 ใบ โบใช้ทองแดงวันละ150 550 ใบโบจะเอามาจากไหน บูโน่เท้า5ไม่จี damn stamina 97 ไดนาโมว่ะโบ โอ้ เก่งนะโบมูโน่ไม่มีplaystyle เกมรับแล้วว่ะ จอมทัพเป็นระบบว่ะ shooting 90 passing 92 dribbling 90 ก็เป็นกองกลางโตรุกเต็มรูปแบบ แต่ผมว่ายิง CM ก็ยังถือว่าโหดอยู่มากเว้ย มินิมาราโดน่าเหรอโบ มินิมาราโดน่าเหรอ โอ้โหว่าถ้าเกิดคุณเปิดได้ดีบาร่าแล้วคุณไม่ได้มาราโดน่าผมก็ถือว่าคุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากสำหรับ promo นี้นะเว้ย my G แล้วมัน W Link ก็ใช่ไหมล่ะ แม็กลิสเตอร์ตัวนี้ของดีแน่เลยโบ ping pass กับ incisive my G เชีย KDB ฉบับ on pack โบ KDB บาสเตียนชวายสไตเกอร์ฉบับ on pack โอลิเซ่ทิกสเตอร์กับปั่น ตัวนี้เขาว่า pro player บอกว่า W ในรูปแบบของ Thunder Struck ใช่ไหม แล้วก็ชาวิงก้าเอ็มปัปเป้หญิงป่ะโบ 44ว่ะชาวิงก้าตัวนี้ pressing 98 ว้าว มีอาราโฮโบ อาราโฮ anticipate กับบล็อก โอ้ ถ้าเกิดผมขอพรได้นะเว้ยโบ ถ้าผมขอพรได้นะ ผมขออาราโฮได้ไหมโบเซนเตอร์แบ็กทีมผมแม่งโคตรกากไมจี เนี่ยโบ มาราดอนน่าตัวท็อปเท่าไหร่ ตัวท็อปคือ55เท้าซ้ายเหรอ ตัวท็อปคือ55เท้าซ้ายเหรอโบ ไอเชี่ย end game บ้าโบว่าตัวนี้ shoot power 83 เพิ่มมานิดหน่อย my G แล้วก็มีฟองลิเบอรี่โอ้ลิเบอรี่น่าสนใจว่ะโบลิเบอรี่น่าสนใจว่ะ แล้วก็มีฟาวดี้เอียนไลท์ลอยคีนสตอยคอฟ DDA ดร็อกบาโบ DDA ดร็อกบาแชท DDA ดร็อกบาโบโบโค DDA ดร็อกบาแชทบอกว่าเมินวาร์ดี้ทำไมอ่ะมันเดือดเหรอเชี่ยตัววาร์ดี้ตัว2 ล้านเลยเหรอไอ้เชี่ย โอ้ จะได้สักตัวไหมโบ จะได้สักตัวไม่ได้ไหมจี มาเล็กแฮมซิกแดงทรงผมโคตรเท่โบไฟโฟไฟนะโบอาบีดีเปเล่ฟิเนตพัสลาผิดอู้ยดูดีว่ะโบ ดูดีนะเว้ยไมจี แล้วก็แกรี่เคฮิลไม่ใช่แกรี่เคฮิลทีมเคฮิล damn เฮ้ยผมว่าไอฮีโร่เนี่ย3ใน4 W นะเว้ยไมจี3ใน4 W นะเว้ยสำหรับฮีโร่อะ oh my god โบเขามาแล้วไมจี เขามาแล้วโบ84คูณ5ขอให้โบได้GRASSROOT GREATS my G let's go โบใช่ใช่ใช่ ดีแหละ ทุกคนจำจินได้เชียใช่มีแต่คนจำนายได้ว่าจิน นายเป็นคนดังว่ะโบ <laughs> โบมาเดิม88 Future Star เลยยังไม่ move on เหรอโบ เหมือนจะแตกเลยโบผู้หญิงเนี่ย อ๋อ ตัวอาร์เซนอลปะเราจะเห็น GRASSROOT GREATS ไอคอนฮีโร่จากจินไหมโบ ยังไม่GRASSROOT GREATS my G 84คูณ5ยังไม่มาว่ะ Walk out เป็นเหมือนนูเมโลนะโบออกหลังแพ็ค เอาเหรอ ต้องดูไส้ในเหรอโบ อ้าวแชทจิน จินอย่าเพิ่งหมดหวังโบแชทบอกว่ามันต้องดูไส้ในเว้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ทุกแพ็คคือการลุ้นไส้ในเหรอโบ ยังว่ะโบ ยังว่ะ โหงี้อดเห็น walk out แบบเดือดๆเลยดิ อันนี้ใครบูกโยซาก้าสตาร์บอยหรือฟิลแฟนโฟเดนน่าจะโฟเดนปะน่าจะโฟเดน มายัง ยังไม่มา อู้ฮาแลนด์91เชีย W Man City Duo for you วอลแต่90 บวกแคท confirm มา เฮ้ย จินจัดดิ 90 บวกสักใบดิ เร็วๆจิน <laughs> 84คูณ5ยังว่ะโบ มันยังไม่ 90 บวกใช่ไหมแบบเนี้ย เลวานโกสกี้ฮะโบ ว้าว การ์ด gold common เหรอผมว่าโบต้องรอวันจันทร์ว่ะ ผมเปิดได้เป้ทองใช้ได้ป่ะโบ ยิ่งกว่าใช้ได้โบนี่ก็ใช้ดีเลยไหมจี มาราโดน่า96 มาแน่เชียความเชื่อจากอนุบิสว่ะจินส่งต่อถึงนายวะ มาราโดน่า96 มาแน่ถ้ามาจริงนี่กรีดกายนะ นาธานอาเก้83 คูณ 14ก็มีเยอะอยู่โบโอ้ โบ เอาว่าไหมจีขอให้โบโชคดีไว้ Here we go ยังไม่ GRASSROOT GREATS มาโบยังไม่ GRASSROOT GREATS มาแชท ยัง โอ้โห เอฟเฟกต์สวยนะโบ promo นี้ อยากเห็นจังเลยอ่ะ อยากเห็นจังเลย ยังไม่มาโบคือถ้าเกิดมันมานี่คือ90บวก promo ถูกไหม เงื่อนไขเดียวเลยถ้าเกิดมันมาคือ90บวก promo ถูกไหมโบ ทำไมการ์ด promo นี้มันมีแค่ไม่กี่วันครับมีอาทิตย์เดียวไหมจีอาทิตย์เดียวไง มันเลือกให้เป็นอาทิตย์เดียวเฮ้ยฮึงมินซอน ขอให้ได้ขอให้โดนครับโบจินเดอะคิด เฮ้ยโบ ผมไม่ได้เป็น lazy content streamer เมจีผมเนี่ยตั้งใจ stream สุดๆแล้วเมจีโบจะเห็นสตรีมเมอร์คนไหนในเมืองไทยที่ตั้งใจเล่นตั้งใจ stream เท่านี้วะโบ โบอย่าพูดอย่าทำเหมือนผมเป็น lazy content creator ได้ปะผม <laughs> ยังไม่มาบอกไมจี เมื่อไหร่มาเลก้าจะเลิก invert ครับโบไม่รู้เหมือนกันไมจีบ้ามันชอบแอร์อินเวอร์เตอร์แล้วกัน แล้วมันก็ยังอู้ เฮ้ยมาแล้วโบฮีโร่ ฮีโร่ไมจี แดมทีมเคฮิว มาแล้วโบ กี่ตัวกี่ตัว ตัวเดียว แม่ง W อยู่3จากอยู่3ตัวจาก4อ่ะได้1ที่ไม่ W อ่ะโบไม่ต้องรอช้าทุกคนไม่ต้องรอช้าไมจี Here we go มาเลยไหม โรดิโก้ว่ะ โอ้โหโบ อะไรกันครับเนี่ย ตัก walk out ได้ไหมอ่ะ โอ้โห เดียโกมาราโดน่าไมจี มาแล้วโบ ทำไมมันเป็น walk out วะเรตติ้ง77เองโบ ทำไมมันเป็น walk out วะโบเรตติ้ง77เองไมจี แดง โอ้ไม่ธรรมดาโบ ตัวนี้ใช้มือหม่งได้ใช่ไหมโบได้แต่ว่ายุคนี้มี VAR แล้วดิไม่น่าได้แล้วเท่าไหร่แล้วโบมันยุคนี้ไม่มี VAR แล้วดิ การันตี GRASSROOT GREATS 1ใบไม่รวมฮีโร่หรือไอคอน 2,500 point 2,500 point for him โบการันตี มันก็ต้องได้ตัวเกิน 400,000 ป่ะถึงมันจะคุ้ม แต่ดูทรงอย่างนี้คืออะไรอย่างนี้คืออยู่ข้างหลังเหรอ อย่างนี้อยู่ข้างหลังเหรอโบ น่าโอลิแฟนวัตกินเกิน 400,000 วะโบ เกิน 400,000 ไหมโอลิวัตกินอ่ะ เกินไหมโบ แตก <laughs> อย่างนี้คืออะไร เฮ้ย มันแจก5ใบเลยเหรอ <laughs> มันแจก5ใบเลยเหรอโบ การันตี1ออก5 <laughs> โบได้มา5ใบเลยเหรอไอ้เหี้ย เขย่าเขย่ามากระวังเป้หลุดออกมานะเว้ย เขย่าขนาดเนี้ย น่า <laughs> ยังไงรีเกมเตลี่ ฮอ อู้ เลือกออสการ์โบออสการ์เลือกออสการ์แล้วจังหวะเนี้ย เอาไว้จิน here we go เฮ้ยมาแล้วโบ พิกเก็ตพิกเก็ตพิกเก็ตเพราะคนนี้เป็นแบบว่าเขาพิการทางแขนใช่ไหมแต่ W Passion โบพิกเก็ต แดงพิกเก็ตโบ เฮีย เขาเป็นนักกีฬาที่เขาพิการทางแขนนะเว้ยโบแต่เขาใจสู้มันโคตร love soccer อะพิกเก็ตอะ damn มาเว้ยแชทเอ็นโกโลกองเต้โอ้โห automatic ดัน น่าดูด My Champion โบผมบอกให้นะเว้ยเชลซีจะไม่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยที่2ถ้าเกิดผู้ชายคนนี้ไม่ได้ปิดทองหลังพระเมจี Yo my legend น่า กูเคยมีกองกลางระดับนี้ในทีมตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว Yeah I love you.
Polathekids, the game changer. In the digital world, he's the danger. Blue like Chelsea, fierce and true. Streaming the game, making magic for you.